ยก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 เนี่ยคุณแม่ให้ถ่ายรูปเนี่ยค่ะ อย่าบังหนาเด้อคุณแม่เด้อ
อันนี้สูตรคัดพิเศษ
หนึ่ งสองสาม
ยังไม่ได้เขียนอยู่ครับ
หนึ่งสองสาม
ที่สรุป
เดี๋ยวเด้อคุณแม่อย่าฝ่าวเด้อค่ะ มันไกลโพดมาซูมก่อนอ่าหนึ่งมองกล้องค่ะ
เข้าไปบ่แซ่บ
โอเคค่ะ คุณแม่โอเคค่ะ
อ่ะหนูถือไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาสิหาสมมติมันก็หลายหลายแล้วจะสิว่าจังได
แม่ใจเย็นๆแม่ FC รอไว้เสมอบ่ต้องเร่งรีบ
อันนี้
เอาอยู่นี่ละเฮา
งวดหน้าก็อย่ามาจูถ้าจะสิเด้อ
ตัวนี้สูตรสูตรเต็มนี่สิได้สองโตวหรือสามโตวคุณแม่สูตรเต็ม
โอ้ยแม่บ่กล้าสามโตดอกลูก
โอ้สูตรเต็มนี่ก็จับสองโตวเนาะคุณแม่เนาะ
เพราะว่าสามโตน่ะมันเสี่ยงเอาเด้อเอาเด้อบัดนี้มามาลูกมาแม่สิเขียนให้
เอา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 แม่
มาครบล่างเด้อ
อ่ะ
สูตร
เอาเอาพี่น้องพิมพ์รอพิมพ์รอ
ห้าปีบ่เคยผ่านครับบ่เคยหลุดเขา
ลูกแล้ว
งวดครับ
แม่ขอ
สองร้อยงวด
คะ
อีกอันหนึ่ง
อีหยังคะ
กระดาน
แม่กำลังสรุปตัวเลขให้เบิ่งนะครับ
บ่บ่บ่มีหนูบ่ได้ถือมาเด้
ตัวนี้มาครบล่างเด้อ
มาครบ
เอาแต่ของยังมีอันเดียว
มันเขาแต่สามเก้าสองกับสี่สามพุ่น
ค่ะ
สูตรนี่สูตรมาครบล่าง
อันนี้สูตรสูตรเต็มแมันบ่คะคุณแม่
แม่น สูตรเต็ม
อันนี้เป็นสูตรเต็มนะคะ FC
งวดงวด
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งมันสิได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองนี่ละมาครบล่าง
ค่ะ
แต่ว่าแม่เอาสิบหน่วยมาตัดแม่ก็จับออกจากนี่ละก็สูตรหาก็สูตรหาปี
งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ได้แมันบ่คะคุณแม่
แมนสูตรนี่แหละ
ที่ว่า สามสองสี่กับสองหก
แมน
แตกบนแตกล่าง
บ่ได้บ่ได้ บไดีอมตะ
สองสี่กับสองหกมาเต็มเต็มๆเลย
แมน
ค่ะ
บไดีอมตะเด้อแม่สิเขียนอมตะให้เพิ่นนำผู้ใดต้องเธอเพิ่นก็จะได้สูตรเต็ม
ค่ะ
สูตรอมตะก็มีครับ อ้าวสุดยอดเลย
อมตะเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้อมตะหาปีบ่มันหาปีดอกล่ะ
เจ็ดปีแม่
เจ็ดปีมันก็ยังน้อยอยู่
แม่นบ่
โอ้เจ็ดปี
เอาผมผมมาพ่อได้เจ็ดปี
เป็นสิบปีแล้วลักษณะครับ
สูตรอมตะ
แต่เบาแอมเราทงมากครับพ่อเทืองนี่ก็คือมาท่านหาปี
อมตะ
กับเจ็ดปีเนาะพ่อเทือง
แม่นเพราะว่าทายมาแต่สองปีแล้วเจ็ดปีตัว
สูตรยั่งยืน
ครับ
หกแปดเก้าศูนย์ห้าหก
ตัวนี้เป็นสูตรอมตะเด้อค่ะ
นี่เด้ออมตะเด้อลูกหลานเด้อนี่นี่สูตรเต็มเด้อ
มีหกมีแปดมีเก้ามีศูนย์
อมตะ
ชู่ชู่ให้ FC เบิ่งหน่อยครับ
จังไหนเนี่ยคะคุณแม่
เอาอมตะหาปี
เด่น
แม่ถือเลย
แมน
ยกยกค่ะคุณแม่ยกค่ะ
แม่แม่ถือให้
แคปหน้าจอเลยครับ FC เอาถือเลยครับ
นะ
สูตรมากครบ
เอายกเนาะคุณแม่เนาะ
ตัวนี้มาครบ
ตัวนั้นมันจะมา
ล่าง
มาครบล่าง
มาครบล่าง
โอ้มาครบ
ตัวนี้มันสิ
FC
อมตะห้าปีสี่ปี
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บอกมันบ่แมันหาปีสี่ปีดอก
หกแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
แสงผ่าน
มันสิว่าสิบปีพุ่นล่ะ
แม่ลองจับคู่ให้สองตัวกันนะแม่
แต่นี่ไง
ตัวใด
นี่ไงแม่จับล่ะ
โอ้จับแล้ว
จับให้แล้วเก้าแปดกับสี่หก
จับ
แต่ว่าแต่ว่าสูตรมัน
ถ้าผู้ใดมักวิ่งก็
แล้วแม่บ่เกินหาคู่
บกวิ่งเก่าได้ครับเด้ แม่จับ
แต่ว่าโทรมาหาแม่เด้อ
ครับ
ปัญหาแม่จับอีก
เก้าแปด
ค่ะ
เก้าแปด
เพราะว่า
ว่าแล้วแต่ FC
มันต้องมีหาครูได้มันจะคอยสิมาบนลาง
ห้าหกเก้าสอง
มาเก้าแปดกับสี่หก
บ่นี่แม่จับเอามาตาออกไปไง
โอ้
นี่เนี่ยนี่ละคันไผมาแม่ก็จับสูตรนี่ให้ก่อนวันนี้อีกสามครูตามหลังไปเพิ่นก็โทรมา
ค่ะ
ครับ ปกติจะไม่หาคู่
แม่นบ่เกินหาครู
ครับ
แล้วก็เขาบนลางด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่หมูแต่บ่หมูหมูลูกๆต้องโทรหาแม่นะ
ครับ
โทรหาแม่นบ่แม่
แม่นเพราะว่ามันหาเด็กออกประมาณเหลืออยู่สามสี่หมื่นสิต้องก็โทรมาเลยแม่สิบอก
โอเค
ก่อนมือเลขสิออกแม่นบ่แม่
แม่นก่อน
เขาจะโทรมาหาเพิ่น
เพราะว่าตัวนี้
แล้วเด้
ตัวนี้เก้าแปดกับสี่หกนี่แม่จับจากสูตรอมตะกับสิบหน่วยบนเดินยาวเออ
อ้าตัวเดินยาวก็มีตัวนี่
หลายสูตรมารวม
บ่ธรรมดาตัวนี้ครับว่ามันนักมวยเหรอเดินยาวเดินตีเขาเลย
ครบล่าง
บ่หอยสิบหน่วยบนนี่มันเขาสิบสิบกับยี่สิบงวด หน่วยกับยี่สิบงวดนะที่แม่จับออกมา
สุดยอดครับ FC คุณแม่สำลีของเฮาครับ
ค่ะ
ให้ครบมาครบล่าง
เก้าแปดสี่หกสูตรอมตะนี่หกแปดเก้าศูนย์แล้วก็ห้าหกเก้าสองเนาะคุณแม่เนาะ
อันนี้ อันนี้มันเป็นมาครบล่างเลยลูก
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
มาครบล่างน่ะมันหาหกเจ็ดแปดเก้าสอง
แม่นวันนี้ก็นี่อมตะ
น่ะมันหกแปดเก้าศูนย์
แต่ว่างวดนี่มันส้นเถียน มันส้นที่หัวกับเก่า
มาจากไหนคุณแม่
ฮะ
สูตรนี่
ส่วนนี้ส่วนนี้แม่จับออกมาจากอมตะห้าปี
ค่ะ
แล้วก็สิบหน่วยบนที่เดินยี่สิบงวด
ยี่สิบงวด
แม่น
ยี่สิบงวดแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบหรือสองร้อยครับ
บ่สิบหน่วยไง
โอ้สิบงวด
อ๋อเฉพาะหลักสิบหน่วย
แม่น
ครับโอ้ครับขอโทษขออภัย
วันนี้ ตัวนี้มาครบล่าง วันนี้ตัวนี้สูตรเต็มของอมตะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้งวดนี้ให้เน้นตัวใดแม่
แม่บ่เน้น
แม่พ่อเน้น
บ่
ให้รอ
แต่ว่าแม่จับคู่ให้แล้ว
เก้าแปดหรือว่าสี่หก
ตัวนี้มันเป็นเด่นแต่ว่าตัวรองนี่มันสิมีอีกสามคู่
ให้รอ
อืม
เก้าแปดกับสี่หกให้ FC เอาไปก่อน
แม่นเด่นไง
ใกล้ๆหวยออกค่อยมา
เออก็แล้วแต่ลูก
โทรมาเนาะ
แม่
ครับได้ครับเดี๋ยวโทรไปหาคุณแม่สำลี
โอเคค่ะ พี่น้องเด้อ
ครับผม
มันเหลืออยู่สามคู่เด้อ
ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นตัวเด่น
เหลือสามคู่
เออ
ตัวเด่
เด่นตัวไหนครับ
98กับ
แม่สำลีเอาเว้าสู้ FC ฟังไหมนะครับเก้าแปดบ่ครับ
แม่นกับสี่หก
กับสี่หก
จับมาจากอมตะห้าปีสี่ปี
โอ้ยครับสุดยอด
จะห้าปีสี่ปี
แม่นแล้วก็จับมาจากอมตะแปดสิบเก้างวด
แปดสิบเก้างวดรวมทั้งหมดจากงวดก็สองร้อยงวดบ่ทั้งหมดที่เฮ็ดรวมๆกันมานี่
ได้สอง สองร้อยงวดแม่ก็มีแต่ตัวนี้
โอ้
มีแต่สูตรอมตะ แมน
นี่ละเอามาตาหล่นๆเลยแม่จับออกมานี่
ค่ะ
นี่เอามาตาหล่นๆเลย
พี่น้องฟังแล้วก็อยังงงเด้อแต่แต่เจตังนี่งง
แคปหน้าจอไว้
แต่ว่าให้ FC รอที่แน่ๆของแม่เขามาแล้วแม่บอกว่า 200 งวด
บัดนี้บัดนี้อันเลขที่มันว่าเลขที่ว่าจะสีหน้าลูกหลาเลขที่ว่า
ให้ FC พิมพ์รอโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
แมน
ตอนนี้ 98 กับ46
นี่นี่
เอาไปก่อนนะคะ FC
ตอนนี้แปดเจ็ดสิบงวดนี่นี่นี่ละแม่จับออกจากเจ็ดสิบงวด
เก้าแปดสี่หกครับ FC รวยยกช่องครับงวดวันที่หนึ่งสิง
ได้ เด่น
ได้เท่านี้ล่ะ
เก้าแปด
ได้เท่านี้
หกค่ะ
เออ
ตัวใดก็เว้าไม่ก็ดู
เก้าแปดสี่หกเนี่ย
เก้าแปดกับสี่หกอ่ะ
สี่หก
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลข
จ้า
แอดมินจดแล้วบ่
เหลือสาม
ตัวเลขเข้าจดมาแล้ว
ค่ะ
เหลือสามคูแม่ก็ใช้ตั้มที่หลัง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เอาเหรียญเรียน
อ่ะแอดมินจดจดตัวเลขนะครับ
ไปก่อน
จ้าแม่
คันเพิ่นอยากเรียกคันเพิ่นอยากได้เรียกวิ่งเด้อลูกเด้อนี่นี่เรียกวิ่งเด้อนี่
วิ่งนี่บ่เปลี่ยนแมันบ่ค่ะ
บ่จ้าบ่บ่บ่เปลี่ยน
วิ่งไม่เปลี่ยนนะคะ
ไม่เปลี่ยน
FC งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
FC เนาะใกล้ๆ
งวดที่แล้วก็จะเสียวอย่างได้ส้นสามตัวเดียวมาลักลอยเฉย
ค่ะ
ครับ
วันนี้งวดนี้ส้นสองตัวมาแน่นอนบ่บนกับลาง
โอ้ครับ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 
โอ้ค่ะ
ขอให้โชคดีนะแม่เนาะ
ขอให้ FC
บ่ว่าเคยพลาดเลยเบิ่งแม่
โชคดี
บ่ลูกหลา
ครับ
ธรรมตาหาปีนี่นี่สูตรเต็มนี่บ่เคยผ่านจักเทื่อ
อ่ะไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับ FC
บ่ผ่าน
สรุปแล้วคุณแม่เน้นๆให้คือเก้าแปดกับสี่หก
แม่นตัวนี้เรียนไง
ครับ
ตัวนี้มันสิมีรอบอยู่
ครับเก้าแปดกับสี่หก
แม่น
แม่ขอถ่ายรูปเลขแม่อาหารมาหนึ่งสองสาม
เห็นอยู่บ่ลูก
จ้ะเดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสามโอเค
อันศูนย์ก่อน
บัดนี้คันมาบนเด้อ
ตัวนั้น
คันมางวดหน้านี่สิได้ผาเมื่อก็ได้บัดนี้
เอ้า
ครับ
นี่แต้ม
แล้วเนี่ยแม่ตำนั่น
แม่
ไผนี่ของเจ๊
ของแม่
ตังบอก
ของแม่
เออของไผก็ได้ว่าจะลงมากก็ได้คือเก่า
นี่ของข้ออยู่นี่
นั่นเนี่ยเพิ่นได้แล้วนั่น
นี่ของข้ออยู่
พื้นเท่าใดแม่
โอ้ย
บ่ต้องให้ซื้อ
เอ้าจองได้สนะหนู
เออจ้องก็จ้องเออก็แม่สิว่าหยังแม่บ่ได้ว่า
ค่ะเกินค่ะนั่นเนาะบ้าน
แม่ไม่สรุปตัวเลขนะคะ
พาอันพาคิดบาดแม่
แม่นบ้านเฮาเอิ้นผาคิด
เดี๋ยวเบิ่งอ่านบ่แอมเจ้าคือได้ผาคิดงามแท้เพิ่นว่า
เฮาเฮานี่ล่ะเฮาหาย
อีแม่เฮ็ดเองบ่
เออนั่นนี่เฮาตำ
พี่น้องว่าแม่นว่าอยากได้ของเพิ่นเด้เมื่อเช้านี่เห็นบ่แอม
บ่ได้หน่อยแม่
งามแท้
ลูกเต้าแม่ก็สิให้หมดทุกคนแม่บ่ว่า
นั่นนี่แล้วก็เริ่มตำอยู่แล้ว
แม่บ่มีเบียกลูกหลานแม่ก็นี่นี่
สมุด
พ่อใหญ่ว่าจังได๋ฮู้บ่เจ้าสิใกล้สิจบปริญญาให้จบปริญญาแล้วแต่ว่าเฮา
นวลทั้งแทนพ่อผาคิด
เฮาสิสอบปริญญาโทอยู่เฮาสิเอาสามโต
โอ้หมอแม่
คันเฮาได้สามโตเฮาสิจบปริญญาโทเฮาสิพ่อเฮาสิไปจับปากกา
โอ้จ้าแม่แน่นอนให้พี่น้อง
มันมาแล้วก็แม่มันมาจะในกล่อง
พ่อใหญ่ว่าแม่พ่อใหญ่ว่าย่าเจ้าก็สิจบปริญญาแล้วบ่เฮากำลังจบปริญญาตรีบัดนี้คันเฮาได้สามโตเฮาก็สิจบโทเฮาว่า
ค่ะ
เฮาสิเฮ็ดให้มันได้เฮาว่า
แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็แตกสามโตครับสองสามสี่ด้วยแม่ครับ
แต่ว่าหลักร้อยมันบ่แม่นเฮาบ่หารจับ
ครับ
จ้ะบ่เป็นหยังเอาสองก็ได้ค่ะแม่
เออแต่ว่าสิบหน่วยตั้งแต่ต้นปีบ่รู้จะเสืออยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันทำมีหาครู
ครับ
มันทำมีหาครูบ่แม่เองแม่ก็เริ่มซื้อแล้วได
ค่ะ
แม่เห็นเขาเจ้าได้แม่ก็ซื้อ
อืม
ซื้อแม่
พวก FC เพิ่นได้เพิ่นก็แม่แน่นอนเลยแม่ทำไมเก่งจัง
ค่ะ
ตามอันนี้เนาะเบิ่งตามว่าเฮาสิซื้อตัวใดเนาะ
เออ
ธรรมดาแล้วแม่เฮาก็ต้องมีการเสี่ยงแนวทางเฮาเนาะ
หอยอะ
เฮาก็ต้องมั่นใจของเจ้าของอยู่แล้วค่ะแม่
เนาะลูกหลา
แม่น
เดี๋ยวลูกหลาน
ของผู้อื่นเบิ่งก็ตามแต่สู่ของเฮาบ่ได้
บ่
แม่หนูอยู่กาฬสินธุ์แม่
นี่เดียวสมเด็จคือกันพ่อใหญ่
ใช่เดียวกันบ่พ่อ
บ้านนาท่านไหมบ้านเนี่ย
บรรณท่านตำบลหมูหมุน
เอาพี่น้องบ้านหนูอยู่หันตัว
ยายยังเกาะยายยังเกาะ
เอาเขาอัน
ยายอัน
เอาเราต้องอยู่ก็อยู่ก็เลยคือกัน
กาฬสินธุ์
ยายยังก็คือ
บ่
ยาย
ยายคำพันธ์
ยายคำพันธ์
เออยายคำพันธ์
บัดนี้ต้องมาอยู่ทางพี่บ่บัดนี้
บ่แล้วหนูมาแตะพุ่นแล้ว
ค่ะแม่
เอาขี่รถมาหาแม่โดยตรงที่นี่
ก็ไปตะลุต้นว่าแต่
โอ้แม่
เดินทางมาบักไกล
จองไว้แล้วเด้อพื้นนี่
เออเจ้าก็เจ้าเฮาบ่ว่าเฮาสิปาดออกให้ยามนั้นเฮาก็สิปาด
แม่เจ๊ตังของพื้นนี่เด้อเจ๊ตังของผู้ไทย
ผู้นั้นก็สิให้มันสิให้มันทุกคน
จ้าขอบคุณค่ะแม่
บ่เคย
โอ้ยดีใจได้แม่แล้วคือใจดีแท้พี่น้อง
ลูกหลานก็ได้กลับมาหาแม่ว่าแม่แม่ใจดี
ค่ะ
ตั้งตั้งขาก่อน
เฮาว่าจังซี่
ผมมามาอยู่นี่ตั้งแต่สามหกผมผมมาอยู่
ลูกหลาน
มาอยู่สาม
ลูกหลานแม่บ่มีแนวเฮ็ดได้เขาจะว่าแม่บ่มีเบรกกับแม่น
อืม
ค่ะ
แม่
ก็บ่แม่นแล้วว่าเฮาก็เฮ็ดเนาะเฮาม่วนเฮามักมันบ่
บ่ลูกหลานก็สิเฮ็ดจังบ่เดี๋ยวลูกเต่าก็บ่อยู่นำบ่ทันเป็นอันใส่มือไผสิเลี้ยง
ค่ะแม่
ถ้าก็เฮ็ดจังซี่มันจะค่อยบ่ลืม
แม่นโอ้รู้ว่าสุดยอดมากเลยเด้นี่
ฝึกสมอง
นี่แม่แม่
ว่าได้แบบข้อมูลได้
ลูกหลานวันนี้ก็บ่ได้ใส่เครื่องคิดเลขได้
เออ
เจ้าคือสมองดีแท้แม่
บ่ฮู้คือกัน
ว่าซั่นแล้วสิได้
อืม
ลูกเราออกมามีแต่หมอแตะคู่พุ่นดีแม่นบ่แม่นธรรมดา
แต่ว่าคุณแม่เราเป็นคนทำสมัยเนาะ
เด้ สมองเรา
วิสัยทัศน์เราหยอดเยี่ย
เอ้าลูกหลานแล้วอัน อันอันลูกชายผู้คนไปทำงานอยู่ใกล้พุ่นเนาะ
ค่ะ
ป้ายายนางเรียนอันเรียนเรียนไล่เสือยังว่าสิกูอายุหลายแล้วกูเลยบ่เออเด้อแม่ว่าจังซี่เนาะ
โอ้แม่นแม่แม่นการฝึกสมองเนาะค่ะ
เอ อ
เอาเอาจดเบอร์โทรแม่เราไว้นำแม่เด้อบุญธรรมจะได้โทรมาเล่นน้ำเล่า
เออลูกหลานโทรมาหาแม่เด้อเด้อแม่
คุยมาหยังเอาตัวเลขน้ำเล่า
แม่บ่มีอันนี้เด้อันเฮ็ดไล่ให้แม่ซะหน่อยอะเบอร์ไผเบอร์มันอะ
ปั๊บกาฬสินธุ์
เฮ็ดไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดไร่
ครับย่างย่างย่างกับเมื่อคือกัน
แม่นบ่เมื่ออยู่แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าแม่
เอาจังซี่ซะเป็นลูกเต่าแม่เพิ่น
จะขายลูกเนาะแม่เพิ่นจะขายลูกนะจ้า
เด้อลูกหลานเด้อ
จ้าแม่
เป็นลูกเต่าแม่ซะเด้อ
คุณแม่สำลีสวัสดีครับ คุณแม่สำลีพ่อเทพสวัสดีครั
แม่แม่หนูหนูแม่ได้เลี้ยงสามตัว
บ เฮ็ดแล้ว
เอามาแม่หนู
เฮ็ดไปแล้วเนาะครับเนาะคุณแม่อ่ะเดี๋ยวไปสอบถามกันเลยครับ
อ่ะแม่หนึ่งสอง
โอ้ยคนกาฬสินธุ์สิบ่ได้มาอยู่นำแม่ได้บ่นี่นั่นล่ะเอาผาไป
เออพี่ประธาน
ทำงานมาสิถ่ายรูปให้
นั่งนั่งผมถ่ายผมถ่ายนั่งเนี่ยหนึ่ง
เอาอัน เอาผาไปหมู่เบิ่งหมู่จังไดเห็นบ่
หนึ่ง สองสาม
เห็นเราของข้องมาเช้านี้แล้วนะ
ฮะไม่หยังเอาผาไปหมู่เบิ่งเพิ่นจังไดนำน่ะ
ครับ
ไม่เบ้าแอมคือเฮ็ดรอแท้
ผมก็ถือไปตลอดแล้วครับคุณแม่คุณแม่ให้มา
เจ๊ต่างว่าเจ้าคือเฮ็ดพายผางามแท้มื้อนี้ถามเพิ่น
ไปหาแม่สำลีมื้อนี้เราว่าเราคิดฮอดแล้วเราว่า
ก็นั่นกำลังกำลังเฮ็ด
อันเฮ็ดไล่ให้แม่แน่แม่เขาก็ถึง
นี่นะแม่กำลังสิเฮ็ดให้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ